แต่ก็ทนได้ทุกที ทุกที ใจมัน ถ้าเธอคิดทำอย่างนั้นถ้าจะตายก็ตายไปแล้ว จะกี่ทีจะสักเท่าไหร่ เท่าไหร่ ไม่มือขวาเกี่ยวมาทุกอย่างแล้ว เตรียมตัวรับฟังกันให้ดีๆนะครับ มันอาจจะมันจน ผู้ชมที่นี่คาดไม่ถึงก็ได้ครับ เอ้ยอนุชาครับ อ่อนแรงตับเทาในค่ำคืนที่หัวใจฝืนไม่มีให้หุงข้าวกิน มันท้อจะเดินต่อไป แรงส่องตาโหดร้าย นี่แอบฝันเปลี่ยนผันตัวเองไล่ โซโลกีตาร์จากคุกคาราเท ไอ้แห้ง เกิดเป็นคนอย่ามัวพร่ำบ่น มันฝึกฝนฝีมือ ไม่มีคำว่าไส้แห้ง
มึงไปไอ้สู้ไอ้กระจอกควาย
และถ้ามึงเป็นนักสู้มึงจะบ่นอะไรกับหนทางสู้อาชีพไส้แห้งมันก็คงต้องแลกจนกว่าจะได้มา ไป มึงจะบ่นอะไรกับหนทางสู้
เชิญท่านถัดไปเลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับผม อ่านะครับภาพรวมก็ดูดีนะครับเล่น ออกมาให้สนุกนะครับถ้าเพลงแรกเนาะมือกีตาร์เรา สังเกตว่า สายจะหลุดใช่ไหมครับกลับมา ช่วงเข้าโซโล่ก็เหมือนจะหลุดคล้ายๆคล้ายๆความมั่นใจเราหาย
พอเราโยกเยอะๆไง แล้วเราไม่ได้ซ้อมว่าร้องไปด้วยโยกไปด้วยเสียงมันจะแกว่ง มันก็เลยแกว่งเพราะเหตุนี้อ่ะทีนี้อาจารย์ฝากไว้ว่าอย่างนี้ช้าเราต้องโชว์เสียงนิ่งเนาะเพลงร็อกต้องโชว์เสียงนิ่ง แล้วก็โชว์ power ใช่ไหมคะพอหนูรู้สึกว่าหนูควบคุมได้แล้วมั่นใจแล้วในอีกสมมติอาทิตย์ถัดไปอ่ะลองโยกเบาๆ
จำไว้ นามข้านี้ ทุกเวที จงเรี ยกคาน เสกสรรสร้างผลงาน ใจ ใจยอมน้ำตาแต่ไม่อยากให้เธอหยุดยั้งหยุดแต่ใจไม่คิด ไป ใจยอมน้ำตาแต่ไม่อาจไว้เธอเจ็บช้ำมา ใจโน้เธอเยอะ แล้วก็ขอให้พี่ทีมงานเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะวงไอซัสค่ะ ใจ ใจจงหยุดทงเจ้าจง เป็นโลก ใจแล้วชิโน ในสมองที่เขาเชื่อเธอ เธออยู่ในใจ คนที่ โลก เรา ใจลงที่
มีปัญหาแค่ตรงสิบอันเนี่ย
เอ้ย เอาไปลงประจำเดือนได้บ่นี่ บางอย่าง
ไม่รู้ที่ที่ไหน ตรงนี้จะเป็นอย่างไร ตามเธอ อีกครั้ง รักเธอรู้ใช่ไหม ฉันยังคิดถึง
เอ่อ สำหรับวงนี้นะครับ ก็เป็นวงปิดท้าย ที่แบบว่าโชว์ดีมากๆครับ เหมาะสำหรับส่งผู้ฟังเข้านอนหลับฝันดีนะครับ
นะครับก็ เลือกเพลงได้มาสมกับสมเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของวงนะครับนำเสนอออกมาในรูปแบบเป็นแนว
บี คิว คิว Band นะคะ อะไรนะคติยะวงศาใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะนักร้องสองท่านแล้วร้องแบบเป็นประสานเสียงนะคะ หนูเรียนร้องเพลงกันมาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมทำได้อะมันยากนะโน้ตที่หนูร้องอ่ะสองคนแล้วแล้วโน้ตนี่คิดเองหรือว่าจำจากในเพลง
คิดเองค่ะ
โอ้ฉันอัศจรรย์ใจเธอมากเลยจ้ะเธอทำได้ไง มันยากมากนะคะอะสรุปนักร้องทั้งสองท่านนะคะ มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการประสานเสียงหมายถึง จำโน้ตแม่น แล้วก็เสียงไพเราะ แล้วก็เหมือนเข้าขากันได้ดีอะค่ะ อาจารย์ก็เลยมองว่าถ้าหนูยังยังอยากจะอยู่ในเส้นทางของดนตรีต่อไปนะคะ ก็หาโอกาสไปแข่งพวก girl group อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมแล้วก็ทิ้งผู้ชายไว้ที่นี่ <laughs> ไม่รู้สิ เหมือนจังหวะอาจจะไม่เสถียรมะเพราะว่าเราเลือกจังหวะที่ค่อนข้างยากนะคะ ความเสถียรก็อาจจะต้องไปฝึกซ้อมเพิ่มเติมเนาะให้มันเสถียรมากขึ้นนะคะ จะได้ไม่
You my time. Can you snatch my soul from me? I don't wanna wait. Come take it, take me where it before. You blow my mind. Set it off my whole body, whole Let's go. Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder.
เกณฑ์ให้ดีรวมถึงถ้าตรงไหนที่เราไม่เข้าใจหรือสงสัยก็ให้ถามเลยว่าอันนี้คืออะไรอันนี้น่าอยากให้พลาดนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผลจะเป็นยังไงก็อย่างนั้นนะคะทดเลขไว้ในใจ
ยินดีกับวง วงไฟแบนจากศรีสะเกษค่ะ ลำดับลูกเพราะว่ารางวัลนี้นะคะใครคนใดคนหนึ่งไม่สามารถทำได้นะต้องทั้งทีมนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำไหนดีเอ่ย
ได้แก่วง โฟล์เซเว่นจากจังหวัดยโสธรคร
ขอัแสดงความยินดีด้วยมากๆค่ะ
บ
เอ็ดค่ะ วงครั้งที่สิบได้แก่วง วงไหนคะ
ขอดังๆเลยฮะ
วงไหนเอ่ย ด้านบนเวทีและเชียร์วงไหน และวงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศความยินดีกับวง ยินดีกับวงไอซัสศรีสะเกษค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยครับ
ยินดีด้วยมากๆค่ะ เชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพราะว่าทั้งสามท่านนั้นนะคะเป็นผู้คร่ำหวอดเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะในด้านต่างๆเกี่ยวกับการดนตรีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะคะ
ใช่ครับใช่
performance เรื่องของเสียงร้องรวมถึงนะคะเรื่องของค้าทุกคนเลยค่ะที่มาจะได้ประสบการณ์
ใช่ได้มากๆเลยครับ
อ่า ใช่ค่ะได้คำแนะนำด้วยนะคะจากคณะกรรมการของเราซึ่งเป็นผู้คร่ำหวอดนะคะในวงการนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ใครที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจนะปีหน้าฝึกซ้อมมาใหม่นะคะ
ปีหน้ามาใหม่ปีหน้ามาใหม่พี่รออยู่
ปีหน้าต้องเจอกันนะปีหน้าต้องมาเอาที่หนึ่งนะเออนะคะเฮให้เด็กๆด้วยกันหนึ่งสองสามเฮ้
เอาความเอา เฮ
ขอบคุณทุกทุกคนค่ะปรบมือดังๆให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านรองชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ค่ะนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติกับเรานะคะมารับชมการประกวดมาก